สวัสดีครับภารกิจของพี่น้องชาวหมู่เจ็ดวันนี้นะครับ สุนัขติดท่อหน้าบ้านของผมนะฮะพอนรังสรรค์จันทร์สนาม หมู่เจ็ดตำบลแสลงโทนอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับติดมาตั้งแต่ตอนเที่ยงนะครับ รู้สึกว่าสุนัข จะตกใจนะฮะรถที่มาส่งพี่น้องไปฉีดยาที่สนามไอโมบายนะครับ แล้วก็ ลุงชดนะครับเตียงประโคนนะครับเป็นคนแจ้งนะครับก็ติดต่อไปที่นายกเทียนอิ๋วเหลืองเดชานุรักษ์ท่านให้ความอนุเคราะห์ให้ กู้ภัยมาช่วยนะครับ ก็มี คุณวรยุทธ์นะครับแย้มประโคนนะครับ แล้วก็คุณ ภูลนะครับผูกแก้วจากหมู่ห้าหนองบอนพี่อุดมกฤตรำนะครับหมู่เจ็ดแสลงโทนคุณฉลองนะครับ แล้วก็คุณกรุงนะครับพ่อค้า รองเท้านะครับ ก็มีน้ำใจมาช่วยครับลุงพันธ์นะฮะแล้วก็คุณรพไพบุญจันทร์สนามมันก็ช่วยด้วยหลายท่านนะครับตอนนี้ภารกิจสำเร็จแล้วนะครับ นับว่าเป็นบุญกุศลยิ่งใหญ่ขอขอบคุณ ท่านนายกเทียนอิ๋วเหลืองเดชานุรักษ์นะครับ
มาเร็วมาเร็ว โอ้ย
เฮ้ย